นี่เรามีอิสระ ที่จะพูด เราจึงพูด ทำไมเราจึงมีอิสระ ทำไมเราจึงไม่กลัวเขาโกรธหรือไม่กลัวใครโกรธหรือไม่ไม่กลัวเพื่อนกันเองโกรธ ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริง เรื่องที่ ตรงกันข้ามจากนี้นั้นมันไม่ไหวแล้ว นั้นใครจะโกรธก็ไม่กลัว ใครจะถือว่าผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นอะไรเป็นคนปากร้ายเป็นหมาปากร้ายก็เอา ผมยอม ไม่มีใครมาเผาศพผมเลยก็ได้ผมคงพูดอย่างนี้อยู่เสมอไป ก็ด้วยเจตนาดี ต่อพวกคุณทุกๆคนทุกๆองค์นี่ ว่าถ้าอย่างไร คุณก็พอจะมีความสำนึกตัว ไม่ลุ่มหลงไปตามก้น วัฒนธรรมตะวันตก จะยังคงรักษาความเป็นคนไทย รักรักษาความเป็นพุทธบริษัทผู้นับถือพระพุทธศาสนาเอาไว้ได้ ผมยอมไถ่บาป หรือไถ่ความทุกข์อะไรต่างๆให้เขาว่าให้เขาด่าให้เขาแช่งอะไรได้นั่นนะ แต่เพื่อจะให้ได้พูดคำพูด ที่คุณได้ฟังแล้วจะได้เอาไปคิดไปนึกบ้าง จะได้ยับยั้งชั่งใจไว้บ้าง ไม่กระโจนตามตามกันไปเป็นฝูงไปในทางที่จะไปเป็นทาส ของวัตถุนิยมไปเป็นภูตผีปีศาจในร่างของมนุษย์เนี่ย ไม่รู้จะสรรหาถ้อยคำที่ไหนมาพูดกันแล้วมันก็จะหมดกันเพียงเท่านี้ ก็สิ่งที่น่าเศร้าหรือว่าน่า เกลียดหรือว่าน่าอะไรนะมันก็มีอยู่เพียงเท่านี้ คือเป็นปีศาจในร่างของมนุษย์ มีจิตใจที่สกปรกมืดมัวและเร่าร้อน หาความสะอาดสว่างสงบไม่ได้ เนี่ยปีหนึ่งเอามาพูดกันเสียทีหนึ่ง ให้เคราะห์ร้ายมันอยู่ที่ผมคนเดียว พูดในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ทุกๆปีจะต้องพูดอย่างนี้ วันอื่นก็ไม่พูดหรือไม่ค่อยกล้าพูดหรือไม่อยากจะพูด แต่วันนี้มันเป็นวันอิสระของผม เป็นวันที่อิสระที่สุดที่ฟรีที่สุดในการที่จะพูดหรือ จะแสดงความคิดความเห็นอย่างไรนี่จึงทำบุญล้ออายุว่าตายกันเดี๋ยวนี้ก็เอา ก็เลย กล้าพูด ในฐานะที่เอามาล่อ ตัวเอง แล้วมันก็ กระทบไปถึงคนอื่นด้วย ก็ได้ ถ้าว่ามัน มีใครเข้าใจ ในความประสงค์ นั่นก็เป็นโชคดี เชื่อไม่เสียหลายที่เอาเรื่องที่เห็นว่า อันตรายหรือน่าอันตรายเนี่ยมาพูดโดยไม่ต้องกลัวอันตราย หวังว่าทุกๆคนจะได้ เอาไปคิดเอาไปนึก ก็เลือกทางเดินให้ถูกต้อง อย่าเป็นคนรู้มากยากนานความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเป็นบ้าหอบฟางอยู่อย่างนี้ ถ้าอย่างไรอย่างไรก็ถือเอาสาระให้ได้ แล้วก็ให้ถือว่า ไอ้คำล่อนี่เป็น คำพูดที่หวังดี พระพุทธเจ้าท่านก็ยังสอนให้ถือว่าคำด่านั่นเป็นคำชี้ขุมทรัพย์ ผมตั้งใจแต่จะเพียงล่อเท่านั้นนะไม่ได้ตั้งใจจะด่านะ แต่ถ้ามันเผลอไปหรือมันอะไรไปมันผมก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วแต่คุณจะเข้าใจเอาเองว่ามันล่อหรือมันด่า ถ้ามันด่ามันก็เป็นคำการชี้ขุมทรัพย์อย่างพระพุทธเจ้าว่า ตรัสไว้ ทำเป็นการล่อก็มันเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันกันล่อเล่นกันได้ ถึงล่อกันล่อเพียงกันเลยเยี่ยงวิธีสหาย มีมุ่งจะทำร้ายบ่มีมุ่งประจานใคร นี่คือคำล่อ ถ้าใครไม่เข็ด ปีหน้าก็มาให้ผมล่ออีกก็ได้ เพราะว่าผมก็ล่อผม มากกว่าที่จะล่อคุณ เพราะผมรู้จักตัวเองดีกว่าที่ผมรู้จักคุณ ผมรู้จักตัวเองมาก รู้จักคนอื่นน้อย นั่นก็ต้องล่อตัวเองมันถูกต้องกว่า แต่ละผลมันจะพลอยได้ไปถึงคนอื่นบ้างหรือไม่นั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยการทำบุญ อายุของผมในการครบรอบวันเกิดมันมีอยู่อย่างนี้ ในการล่ออายุอย่างนี้ ตัวฉัน ผู้ทำการล่อนั่นมันก็คืออายุ ในทางวิญญาณคือสติปัญญาที่มันได้เกิดขึ้นมาตามลำดับตามลำดับ ในการศึกษาการปฏิบัติในต่างๆนี้ นี่คือตัวฉันที่จะล่อ คนโง่ คืออายุทางฝ่ายเนื้อหนังที่มันเติบโตขึ้นมาสักว่าได้กินอาหารมันก็เติบโตได้ วันคืนล่วงไปล่วงไปปีหนึ่งฝนตกครั้งหนึ่งมันก็นับอายุได้ปีหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็อายุตั้งหกสิบกว่าปีแล้วมันก็ยังโง่อยู่นั่นเอง นี่สำหรับร่างกายเป็นอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับสติปัญญานั้นมันเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอ้ วัตถุหรือว่าฝนฟ้าอากาศอะไรทำนอง มันขึ้นอยู่กับการศึกษาอบรมการคิดการนึก การ มีความละอายมีความกลัวไม่อยากจะให้เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา นี่เป็นข้อที่ต้องกลัวมากว่าอย่าให้เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ถ้าใครมีความละอายและมีความกลัวอย่างนี้ผมรับรองว่าให้ทางจิตทางวิญญาณของเขาจะต้องก้าวหน้า แล้วก็จะมีความระลึกนึกได้ ในการที่จะปรับปรุงแก้ไขในทางวัตถุในทางอื่นๆ ให้มันดียิ่งๆขึ้นไป เนี่ยเป็นวิธี ทำบุญวันเกิด ของผม ใครให้ของขวัญ ก็ต้องอดข้าวหนึ่งวันอดนอนหนึ่งคืน เป็นอย่างน้อย แล้วก็เอาไปคิดเอาไปนึก ทำให้มีจิตใจชนิดที่อยู่เหนือการครอบงำของวันคืนเดือนปี อย่าให้เวลามันล่วงไปโดยไม่มีอะไร เจริญงอกงามในทางจิตในทางวิญญาณ เท่านี้มันก็พอ ส่วนข้อที่ใครจะทำบุญอายุแบบนี้กันบ้างนั่นก็ตามใจผมไม่ได้ขอร้อง แต่ผมสมัครทำอย่างนี้ แล้วเผอิญบางคนได้มาร่วมมันก็ ก็น่าจะถือว่าได้เห็นของแปลกๆ แล้วก็ไปคิดไปนึกเผื่อมันจะมีประโยชน์บ้าง ถ้าเห็นว่ามันจะมีประโยชน์บ้างก็ขอร้องให้มี ความเด็ดเดี่ยวความแน่วแน่ความเฉียบขาดความตั้งใจจริง ความเข้มแข็งของจิตใจแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้เข้ารูปเข้ารอยนั้นจะได้เจริญงอกงามก้าวหน้าไปตามหนทางของพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย มีความสุขทุกทิพาราตรีเทอญ